ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมนายสมิทธิศักดิ์ พลายแก้ว รหัสประจำตัว ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า นะครับ วันนี้จะมาทำเคส ไอโฟน ชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ทำเป็นเคส ไอโฟน แบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ ปิดไป เริ่มจากการกดไฟล์ new นะครับ เลือกเป็นชิ้นงานผ่านนะครับ เลือกสเก็ตนะครับ เป็น front plane นะครับ จากนั้นเลือกสี่เหลี่ยม คำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นไป เอาเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ไม่เอา center corner แล้วกัน ก็จากนั้นกำหนดขนาดมันไปนะครับ หกสิบ อันนี้ สามสิบ แล้วก็ดึงมันออกมานะครับ เป็นดึงใช้ Boss Base Extrude ดึงออกมา เจ็ด นะครับ จากนั้นเราจะลบมุมด้วยคำสั่ง fillet นะครับ โดยการเข้าที่ insert feature แล้ว fillet นะครับ เป็นรัศมีปรับเป็น สาม แล้วก็เลือกที่มุมทั้ง สี่ มุมนะครับ เพื่อการลบลบมุมมันแบบรัศมีคงที่อะครับ โอเค ได้รูปประมาณนี้ นั้นเลือกที่กด space bar เปลี่ยนมุมมองเลือกที่ front นะครับ จากนั้นเลือกที่นี่กดที่เลือกที่พื้นผิวบนสุดที่เราเห็นนะครับ กด sketch แล้วเลือก offset นะครับ เป็นการจำลองภาพขึ้นมา เป็นจำลองภาพเหมือนขนาดระยะห่าง หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ reverse มันกลับเข้ามา ติ๊กถูก จากนั้น exit sketch ไปนะครับ เราก็เลือกที่แผ่นนี้นะครับ แล้วก็กด sketch นะครับ แล้วก็เอาคำสั่งลายมาสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ตามจุดโค้งของรัศมีเลย จุดกึ่งกลางมัน จากนั้นก็เจาะมันไปนะครับ ใช้คำสั่ง cut extrude นะครับ เจาะมันไประยะ หก มิลนะครับ นะครับ มันจะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะมาทำการเจาะมันให้มันลึกลงไปหน่อยนะครับ โดยการสร้างภาพขึ้นมาอันหนึ่ง สเก็ต อันนี้เลือกสเก็ตโอเค จากนั้น Smart Dimension นะครับ กำหนดระยะห่าง เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ระยะ หนึ่ง มิล โอเค จากนั้นก็เจาะมันไป Password extrude เฮ้ยไม่ใช่ครับ cut extrude นะครับ เจาะมันลงไปเป็นระยะ หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเค จากนั้นสร้างจะใช้คำสั่ง mirror นะครับ สะท้อนภาพมันกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง โดยเราจะเริ่มจากสร้างแกนนะครับ insert reference แล้วก็ axis นะครับ เลือกที่ two point นะครับ ก็ชี้ที่เส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยครับ มันจะมีกึ่งกลางบอกอยู่ ก็สร้างแกนไป จากนั้นเรามาสร้างแผ่นต่อ โดยการ insert reference เราก็เลือกที่แผ่นนะครับ เลือกที่แกนนี้กับพื้นผิวด้านใน จะตัดชิ้นงานเข้าไปนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง mirror นะครับ สะท้อนไอ้ที่เราเจาะลงไปนะครับ กด ติ๊กเสร็จ ติ๊กถูก ก็จะสะท้อนมาอย่างนี้ จากนั้นก็จะมาทำด้านนี้กันต่อนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิม เอาเปลี่ยนเป็นมองมุมมองแบบมองทะลุ ดีกว่า แบบเส้นปะแล้วกันจะได้มองง่ายๆ ฉะนั้นเลือกไปที่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม สร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เลือกที่แผ่นนี้ก่อน เลือกสเก็ตนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม มาถึง โอเค สี่เหลี่ยมนี้นะครับ ระยะเราไม่ต้องกำหนดแล้ว เพราะว่ามันน่าจะลงตัว แล้ว insert cut extrude ไปนะครับ เป็นระยะ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม ให้มันเท่าๆกัน ลงไปเท่าๆกัน จากนั้นเราจะมาสร้างแผ่นใหม่เหมือนเดิม เหมือนกันนะครับ เอ่อ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ สร้างแผ่นใหม่โดยการกด insert reference เลือก axis นะครับ ชี้ที่เส้นด้านข้าง two point นะครับ แล้วขอบนี้จะได้แกนมาแกนหนึ่ง จากนั้นก็ insert reference plane ไปนะครับ เพื่อการสร้างแผนไป ก็จะได้ตัดมาอย่างนี้ โอเค ได้แผนที่ตัดมาอย่างนี้เสร็จ เราจะสะท้อนโดยการใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror จาก เราเจาะไปยังว่า อ๋อ mirror จากตัวนี้นะครับ ไปฝั่งนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ติ๊กถูกไป จะได้ง่ายง่ายต่อการที่เราไม่ต้องสร้างหลายๆ สร้างรูปอีกสองครั้งนะครับ มันลำบากนะ มัน อันนี้มันจะสะดวกกว่านะครับ เราก็ insert เราจะมาลบมุมข้างในกันนะครับ โดยการใช้คำสั่ง fillet นะครับ เป็นการลบมุมแบบรัศมีคงที่ เป็นสามเหมือนเดิม สติ๊กที่ข้างใน มันจะเป็นโค้งๆ โอเคครับ ก็ กดโอเคตกลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นมาลบมุมด้านนอกกันอีกเป็นก็คล้ายคำสั่งเดิมนะครับ fillet เป็นรัศมีหนึ่งนะครับ เลือกที่ เอ่อ ตรงนี้นะครับ ให้มันสวยงามหน่อย แบบ โอเค จะได้ประมาณนี้ ลักษณะประมาณนี้ก็ได้โครงคร่าวๆของเคส จากนั้นเรามาลงใส่รายละเอียด พวก ปุ่มกด รู รูหูฟัง รูลำโพงที่ชาร์จแบตที่เพิ่มเสียงกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยๆทำไปแล้วกัน สเก็ต สร้าง center line ก่อนนะครับ จากนั้นก็ โอเค แล้วก็ X Boss Base Extrude ดึงมันออกมานะครับ เป็นระยะ ศูนย์จุดห้า พอนะครับ ให้มันยื่นออกมานิดๆหน่อยๆ พอ อย่างเงี้ยนะครับ ยื่นมาประมาณนี้ เป็นพวกปุ่มกด จากนั้นก็รูเจาะ ไอ้รูหูฟังนะครับ สเก็ตที่เดิม สร้าง center line เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ใส่รูเจาะไป Circle เอาเจาะแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม่ต้องกำหนดขนาดก็ได้ มันเป็นคร่าวๆก็ Cut Extrude ไปเป็นระยะ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ นะครับ มันก็จะทะลุแบบนี้ ทะลุนะครับ เป็นช่องเสียบหูฟัง จากนั้นด้านด้านนี้ก็จะมีปุ่มกดเสียงนะครับ ปรับระดับเสียง โอเค ถ้าใช้เนี่ยนะครับ อืม เขาเรียกว่า slot straight slot นะครับ มาระยะประมาณหนึ่ง โอเค อันนี้เป็นทั้งไอที่ปรับเสียง แล้วก็ ปิดเสียง เปิดเสียงด้วยนะครับ Cut Extrude เหมือนเดิม เจาะรูมันไป หนึ่งจุดห้า ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็เป็นพวกที่ชาร์จแบต แล้วก็ลำโพงนะครับ อืม โดยการสร้าง Center Line เหมือนเดิมนะครับ โอเค พอได้ center line เสร็จ ก็จะมาทำแบบเดิมนะครับ เป็นมุมมองเป็นมุมมอง bottom นะครับ เลือกระยะประมาณหนึ่งนะครับ มันคร่าวๆ พอดีพอดีนะครับ ก็อันนี้ใส่ลำโพง ผมต้องเล็กๆหน่อย โอเค แล้วด้านนี้ก็ใส่ลำโพงเหมือนกันนะครับ เราก็กำหนดความสัมพันธ์ของพวกนี้นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ equal slot โอเค จากนั้นก็เจาะมันไปนะครับ insert cut extrude เจาะมันไปที่เราสเก็ตไป หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิม เจาะเสร็จ เราจะได้ลักษณะประมาณนี้ดู isometric กันนะครับ นี่ครับผม มีรูเสร็จ เราเหลือรูกล้อง เรามาที่ space bar เลือกที่ back นะครับ เราก็สร้างช่องใส่กล้องนะครับ สเก็ตที่นี่ สเก็ตที่ด้านหลัง โอเค ช่องใส่กล้องขนาดประมาณนี้ เราก็เจาะมันไปนะครับ cut extrude เหมือนเดิม เจาะไป หนึ่งจุดห้า จากนั้นเราจะมาทำลายด้านหลังโดยการใช้คำสั่ง pattern นะครับ เริ่มจากวาดสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะครับ อืม นึงนะครับ เลือกที่แผ่นนี้นะครับ กดสเก็ตนะครับ มาสร้างสี่เหลี่ยมกัน จากอันนี้แล้วเราก็กำหนดขนาดมันไปนะครับ อันนี้สักเจ็ด อันนี้สักสี่นะครับ จากนั้นเราก็จะเจาะมันลงไประยะประมาณ ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันนะครับ ให้มันลึกลงไปหน่อยเป็นรอยเป็นลวดลายหน่อยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราจะมาใช้คำสั่ง เอ่อ linear pattern นะครับ เพื่อการสร้างตัว copy ให้เหมือนกันเป็นแถวเลย โดยการเข้าที่ เอ่อ pattern เนี่ยนะครับ แล้วก็ linear เอ่อ เลือกที่แกนนะครับ axis หนึ่ง แล้วก็พื้นผิว เอ้ย ไม่ใช่ครับ ด้านบนนี้นะครับ อืม เอาใหม่ อันแรกเลือกที่ขอบด้านบนก่อนนะครับ อัน direction ที่สองแล้วที่แกนนะครับ จากนั้นก็จะมาปรับว่าเราจะเอาเท่าไหน ระยะ ปรับระยะได้ ระยะห้าหรือ จุดแปด อืม จากนั้นมีห้าเอาห้าอันพอ ห้าอัน นี่ก็ห่างกันสัก แปดละกันนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาเจ็ดอันพอ ก็จะได้ลวดลายประมาณนี้ จากนั้นผมจะกด ติ๊กถูกนะครับ มันจะเจาะเหมือนกันหมดเลย เหมือนเป็น เป็นตามแบบแรกเลยที่เรา Copy มา จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาใส่สีกัน โดยเลือกทั้งใส่สีทั้งชิ้นเลยนะครับ เป็น แล้วก็เข้าที่ Edit Appearance เนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกสีไปเลย เราชอบสีไหนเอาสีนั้น ผมชอบสีนี้ ผมก็เอาสีนี้ ติ๊กถูกไป อ่า แล้วเดี๋ยวลบมุมขอบด้านนอกก่อนนะครับ เอ่อ insert feature นะครับ แล้วก็ fillet round ลบเป็นรัศมีเท่าไหร่ดี เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่า หนึ่ง หนึ่งมิลก็พอนะครับ โอเค ติ๊กถูกไป จบก็เคส ไอโฟน ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ดู isometric นะครับ โอเค ผมขอจบเพียงเท่านี้ เซฟก่อน เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อืม